สวัสดีค่ะ เช็คดวงกับกุ้งกีนะคะ คลิปนี้เป็นการเช็คดวงประจำเดือนกรกฎาคม 2563 ตามลัคนาราศีนะคะ เป็นการทำนายแบบ general reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใด ดังนั้นจึงอาจจะตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างนะคะ และไม่ว่าจะอย่างไรค่ะ เราดีดีกว่าดวงดีเสมอนะคะ และถ้าดูแล้วชอบและถูกใจ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ เดือนกรกฎาคมของคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง มาค่ะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ก่อนเลยนะคะ เปิดไพ่กันทีเดียวเลย เรื่องงานหนักหนาอยู่เหมือนกันนะ มือเป็นระวิงเลยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินต้อง balance กันให้ดีนะคะ ระวัง เรื่องของความรักนะคะ โอเคอยู่ เหนื่อยนิดนึง บริวารแวดล้อม ขอโทษค่ะ สังคมแวดล้อมนะคะ แล้วก็บริวารที่ด้อยกว่า เปิดครบแล้วนะคะ ภาพรวมของชาวราศีตุลนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ เป็นเดือนของการที่จะต้อง balance ตัวเองให้ดีนะคะ มันเหมือนกับว่าเรื่องเขาเรียกว่าหนักทุกด้านเหมือนกันนะเนี่ย ชาวราศีตุลนะคะ หนักทุกด้านอยู่เหมือนกัน แต่ว่าคุณนะคะ เขาเรียกว่าจะเป็นเดือนที่จะต้องโชว์ความสามารถเยอะๆหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อตัวเองแล้วกันนะ อย่าเพิ่งเบื่อตัวเองว่าทำไมฉันจะต้องเจออะไรหนักหนาขนาดนี้ ทำไมฉันจะต้องเจอแบบศึกรอบด้านอย่างนี้นะคะ ปัญหาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าคุณจะต้องผ่านไปได้นะคะ ผ่านไปได้อย่างไร ผ่านไปได้ด้วยตัวของคุณเอง ความเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะคะ ไพ่ขึ้นอันนี้เลยนะ ว่าจะต้องแบบนะ <laughs> อันนี้คือขา อันนี้คือมือ แล้วต้องแบบ จะไปต่อก็ไม่ได้ จะถอยหลังก็ไม่ได้ อยู่ตรงกลางอย่างนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูทีละตำแหน่งเลยนะคะ สำหรับชาวราศีตุล เรื่องของการงานนะคะ เหนื่อยนิดนึงนะคะ มันเหมือนกับว่ามือเป็นระวิงเลยค่ะ ทำนู่นทำนี่ทำอะไรหลายๆอย่าง หรือว่าถ้าเป็นคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ก็อาจจะมีจ็อบเสริม มีจ็อบเพิ่ม หรือว่ามีงานอะไรที่แบบว่าต้องจัดการ ต้องดูแล ต้อง เขาเรียกว่าทิ้งไม่ได้เลยค่ะ หรือฝากงานใครไม่ได้เลยนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยจัดการแบบ คนเดียวเลยนะคะ แต่ในการที่คุณทำอย่างเงี้ยค่ะ มันมีข้อดีตรงที่ว่าหัวหน้างานนะคะ หรือว่าเจ้านายเนี่ย เขาเห็นผลงานของคุณนะคะ เขาเห็นผลงานสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยค่ะ อยู่ในสายตาของหัวหน้าตลอดนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะประเมินคุณอยู่ด้วยนะ ก็ขอให้ใช้ความอดทนนิดนึงละกัน หรือว่าถ้า พูดให้สวยก็คืออาจจะต้องโชว์ความสามารถกันให้เต็มที่ ความสามารถมีเท่าไหร่เดือนนี้อาจจะต้องดึงกันมาให้สุดเลยนะคะ สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ จุดที่ต้องระวังอีกหนึ่งอย่างนะคะ มันเหมือนกับว่าเรื่องของการงานนะคะ คุณมีแผลหรือว่ามีตำหนิอะไรสักอย่างที่หัวหน้างานอ่ะเขา มี checklist อยู่ว่าคุณมีจุดด้อยตรงนี้นะ คุณเคยทำพลาดตรงนี้นะคะ เรื่องนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะว่าหัวหน้าอาจจะนำตรงนี้หรือเอาจุดนี้เข้ามาเป็นจุดเพ่งเล็งของคุณ หรือว่าอาจจะเป็น point เป็นจุดที่มา checklist ประเมินผลคุณอีกทีก็ได้ว่าคุณทำแก้ปัญหาตรงนี้ได้หรือเปล่านะคะนะหนักหน่อยแต่ว่า เอาใจช่วยแล้วกันนะคะ ในส่วนของเรื่องของการเงินนะคะ มีเกณฑ์มากๆนะคะว่าจะต้องเสียทรัพย์นะคะ มีเกณฑ์มากเลยจะต้องเสียทรัพย์ก็ให้ระมัดระวังนะคะว่าถ้าเกิดใครมาชวนลงหุ้นร่วมหุ้นร่วมทุนหรือว่าเล่นแชร์อะไรพวกนี้ระมัดระวังนะคะว่าคุณอาจจะถูกโกงได้นะคะ หรือว่าลงไป สัญญาว่าจะได้เท่านั้นเท่านี้แต่ว่าได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยตามที่สัญญากันไว้นะคะ ระวังไว้ว่ามีเกณฑ์ค่อนข้างสูงนะคะนะเป็นช่วงที่อย่าไว้ใจอย่าเชื่อใจโดยเฉพาะ หุ้นส่วนที่มาคุยกับคุณและเป็นเพศหญิงนะคะเขาตัวเพศหญิงอะค่ะที่มาคุยกับคุณเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะครบรสครบเครื่องอยู่เหมือนกันนะคะก็แพรวๆอยู่เหมือนกันหรือถ้าจะคุยกับเขาก็ต้อง ถ้าจะดีลด้วยกันจริงๆนะคะก็อาจจะต้อง เขาเรียกหนักแน่นนิดนึงอ่ะอย่าเชื่อไปร้อยนะคะเพราะว่าถ้าเชื่อร้อยอาจจะหมดร้อยก็ได้นะคะยังไว้บ้างนะคะจะหมดกับเรื่องนี้มากกว่านะคะส่วนในเรื่องของการเงินโดยทั่วไปเสียไปกับอะไรมากไหมทำนองไหนจะหมดไปกับเรื่องการกินการอยู่นะคะการกินการอยู่การใช้ชีวิตอะไรพวกนี้นะคะเงินทองจะเขาเรียกว่าเดือนนี้ขาออกเหมือนกันนะแต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะ ยุ่งวุ่นวายเรื่อง หุ้นส่วนนี่แหละค่ะที่จะมาเชิญชวนให้คุณเสียตังค์แบบว่ากลงๆนิดนึงนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะชาวราศีตุลในเดือนนี้เรื่องของการเงินส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักนะคะตัวคุณนะคุณรู้สึกว่าเดือนนี้คุณร้อนแรงเหลือเกินนะอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะตัวคุณเนี่ยอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งมันหมายความว่ามันมีเรื่องอะไรเข้ามากระทบอยู่ตลอดเวลาทำให้บางทีค่ะมันฟิลขาดเผลอแสดงออกหรือว่าเผลอบอกเขาเรียก เผลอตัวค่ะเอาด้านร้ายๆอ่ะออกให้กับคนรักนะคะนะอาจจะด้วยเหนื่อยเรื่องของงานที่ว่าจะต้องจัดการอะไรเองซะทั้งหมดกับเรื่องของการเงินที่ค่อนข้างซีเรียสอยู่ด้วยนะคะก็ให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดการแสดงออกหรือว่า เขาเรียกการวางตัวนะคะในเรื่องของ กับคนรักนะคะถ้าใครที่มีครอบครัวแล้วก็ให้ระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะคะเรื่องของอารมณ์ ภายในครอบครัวนะคะ สิ่งที่คุณเป็นตรงนี้นะคะในเรื่องของความรักที่เรื่องของการแสดงออกที่มันร้อนแรงมากนะคะก็ระมัดระวังว่ามันจะส่งผลให้คู่ของคุณ หรือว่าในครอบครัวของคุณนะคะอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าประคับประคองสถานการณ์กัน moment to moment นะคะเขาเรียกว่าดูอารมณ์กันเป็นรายวันเลยวันนี้อารมณ์ดี feel ในครอบครัวหรือว่า feel ของกับคู่ของคุณค่ะมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะส่วนถ้าวันไหนอารมณ์เสียอารมณ์ร้ายเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าอยู่คนเดียวนะคะไม่ได้เป็นที่สนใจของคนรักสักเท่าไหร่นะคะนะเอาเป็นว่าถ้ารู้ตัวว่าอารมณ์ไม่ดีอาจจะต้อง relax ตัวเองหรือว่าผ่อนคลายตัวเองให้มัน down ลงก่อนที่จะไปเจอคนรักนะคะนะเพราะว่ามันส่งผลอยู่เหมือนกันนะคะอันนี้นะคะไพ่ก็แนะนำว่า ในเรื่องของตำแหน่งความรักนะคะไพ่ก็แนะนำว่าอาจจะต้องทิ้งนะคะอาจจะต้องแบบทิ้งความเป็น เศร้าโศกหรือว่าความเหนื่อยความเครียดอะไรตรงนี้ค่ะอาจจะต้องทิ้งหรือว่าพักไว้นะคะแล้วพอเจอคนรักเนี่ยหรือว่าเจอกลับมาหาครอบครัวนะคะจะต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่เอาด้านดีๆหรือว่าเอา energy อะไรดีๆกลับมาไม่ได้หมายความว่าให้คุณเก็บความทุกข์ไว้คนเดียวนะคะแต่หมายความว่าให้คุณนะคะจัดการอารมณ์ของตัวเองให้มัน เคลียร์ก่อนนะคะก่อนที่จะไปเจอคู่รักของคุณนะคะเพราะไม่งั้นนะมันจะกลายว่าคุณอัดอั้นจากงานอัดอั้นจากเรื่องเงินแล้วก็เอาไปลงกับคนรักนะคะ ระมัดระวังตรงจุดนี้แล้วกันนะคะส่วนสำหรับคนโสดนะคะก็มีคนเข้ามาอยู่เหมือนกันนะคะแต่อย่างที่บอกเลยนะว่าวาจาจะร้อนแรงอารมณ์จะฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายนะคะคนที่เขาเข้ามาเนี่ยก็อาจจะปรับตัวไม่ทันนะ อาจจะปรับตัวไม่ทันหรือว่ามันจะกลายเป็นว่าคุณนะคะโชว์หรือว่าแสดงให้เขาเห็นในมุมร้ายๆของคุณแทนที่จะได้เห็นด้านดีกันก่อนนะระมัดระวังตรงจุดนี้แล้วกันนะคะ ส่วนในเรื่องของ สังคมแวดล้อมที่คุณอยู่นะคะก็เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกันด้วยงานเลยนะมันเหมือนกับว่าสังคมของคุณนะคะนะกุ้งมองว่ามันเหนื่อยกันเรื่องงานด้วยกันทั้งคู่เลยค่ะคืออาจจะด้วยว่าโดนกดดันจากหัวหน้างานหรือ ผู้บริหารที่อยู่สูงกว่ากดดันมาทั้งทีมหรือว่าทั้งหน่วยงานที่คุณอยู่ค่ะทีมของคุณมันเลยดูเป็นทีมที่แบบว่าค่อนข้างเหนื่อยหรือว่าโดนกดดันยอดหรือว่าโดนกดดันว่าแผนงานต้องได้แบบนั้นแบบนี้ต้องให้ได้ตามเป้าอะไรทำนองนี้ค่ะคือเหนื่อยด้วยกันทั้งคู่นะคะตัวคุณและก็ตัวของทีมแต่ว่าคุณจะเหนื่อยมากหน่อยตรงที่ เพื่อนร่วมงานอ่ะก็ดันมากดดันตัวเราด้วยเหมือนกันนะคะแต่เลยนะคะว่าอย่าไปซีเรียสมากนะคะเอาเป็นว่าถ้าไม่ใช่หัวหน้างานโดยตรงก็เขาเรียกว่าอาจจะต้องผ่อนคลายว่าเลือก priority ว่าหัวหน้างานสั่งกับเพื่อนร่วมงานที่มาบิวเราอีกทีนึงเอาเลือกที่หัวหน้างานก่อนละกันนะคะเพราะว่าถ้าเราวิ่งตามไปซะทั้งหมดเนี่ยเราจะเหนื่อยมากเราจะแบกไปทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าอันนี้ไพ่ชัดเจนนะว่าคุณแบกทุกความรู้สึกของคนนะคะอันนี้คือตัวคุณอันนี้คือหัวหน้างานอันนี้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่มันเหมือนมันสั่งกันเป็นทอดๆถ้าคุณรับทั้งหมดถ้าคุณเอาเก็บมาคิดทั้งหมดนะคะคุณจะเหนื่อยมากแบกมากเกินไปจริงๆนะคะระวังตรงจุดนี้นะคะเหนื่อย เหนื่อยไปทั้งทุกตำแหน่งเลยนะงานก็เหนื่อยเงินก็เหนื่อยนะคะมันเลยพาให้ความรักเนี่ยค่ะแสดงออกได้ไม่ดีนะเพื่อนร่วมงานก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะมันเหมือนสร้างสภาวะกดดันให้คุณด้วยเช่นกันนะคะแต่บริวารค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะยังมีบริวารที่ เขาเรียกว่า คอยช่วยเหลือคอยเกื้อหนุนสนับสนุนให้แต่ว่าในความช่วยเหลือเกื้อหนุนที่เขามีให้คุณเนี่ยค่ะมันเป็นทำนองที่ว่าคุณจะต้องอินพุตไปนะคุณจะต้องสั่งการไปว่าให้เขาทำแบบนั้นนะให้เขาทำแบบนี้แล้วให้สิ่งที่เราสั่งไปเอากลับมา support ตัวเราได้นะคะถ้าปรารถนาหรือคาดหวังว่าให้เขาแบบว่า support แบบโดยที่เราไม่ต้องเอ่ยปากหรือโดยที่เราไม่ต้องพูดไม่ต้องบอกมันจะช้าจนไม่ทันการหรือว่าคุณอาจจะต้องทำอะไรที่แบบว่า หัวเดียวกระเทียมลีบไปก่อนก็ได้นะมันจะเป็นทรงนั้นเลยนะคะส่วนในเรื่องของ คุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่และมีบุตรหลานอยู่นะคะก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ของเด็กๆของคุณอยู่เหมือนกันนะคะอาจจะเป็นได้ว่าคุณนะคะมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวมาจากเรื่องงานแล้วก็หงุดหงิดมาลงกับครอบครัวหรือว่าถ้าไม่ได้ลงนะไม่ได้หมายความว่าคุณจะมาโวยวายเสียงดังอาละวาดอย่างนั้นนะคะแต่หมายถึงว่าความนิ่งความใจดีที่คุณเคยมีอาจจะลดน้อยลงอะค่ะนะเด็กๆเขารับได้รับรู้ได้รู้สึกได้นะคะตรงนี้เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกให้เห็นแต่ว่ามันเป็นฟีลที่รับรู้นะแต่ที่สำคัญนะคะเนี่ยมันยังมีมุมน่ารักอยู่ที่ว่า พอเขารับรู้ได้นะคะว่าคุณเครียดคุณซีเรียสนะคะเขากลับมาเป็นกำลังใจให้คุณนะเขากลับมาเป็นกำลังใจเติมพลังงานอะไรให้ดีๆให้คุณนะคะอ่ะยังถือว่ามีเรื่องดีๆมุมเล็กๆเกิดขึ้นให้อยู่สำหรับเด็กๆนะคะในครอบครัวของคุณอ่ะเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมกันนะคะว่า Magic Coin มีคำแนะนำในการใช้ชีวิตที่หนักๆให้คุณอย่างไรบ้างนะคะสำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้ หยิบมา3อันนะคะอันแรกนะคะอันนี้ Temperance อ๋อไม่ใช่ค่ะ Judgment นะคะอันนี้เป็น Emperor นะคะ แล้วก็อันนี้ Magician นะคะก็ Magic Coin นะคะเป็นให้เป็น keyword มาว่า ใดๆจะสำเร็จก็เกิดจากตัวคุณทั้งนั้นนะคะ Magician คือคนที่ทำงานอะไรแบบว่าเยอะแยะมากมายนะคะเป็นคนเก่งที่มี something มีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องทำต้องจัดการอยู่ตลอดเวลานะอาจจะต้องจัดลำดับความสำคัญให้ดีว่าควรจะทำอะไรยังไงนะคะและที่สำคัญก็คือไอ้สิ่งที่คุณทำไอ้สิ่งที่คุณจัดการไปค่ะสุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งพวกนั้นมันกลับมาประเมินผลประเมินค่าให้ตัวคุณเองเสมอนะคะนะตัวนี้ judgment นะคะมันคือการตัดสินมันคือคำตัดสินจากสิ่งที่เราเป็นนี่แหละนะ เป็นไปได้ว่าที่คุณเหนื่อยในช่วงเดือนนี้ค่ะมันอาจจะเกิดจากการที่ คุณทำอะไรมาก่อนหน้านี้ในเดือนที่ผ่านมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนมาถึงณจุดนี้ค่ะได้ไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่รัดกุมหรือว่าไม่โฟลว์ตัวเองเท่าไหร่นะเดือนนี้มันเลยค่อนข้างเหนื่อยมันเลยค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะคะนะแล้วแม่จิคอยก็ยังแนะนำว่าทำตัวเองให้เหมือนThe Emperor ค่ะ Emperor ก็คือพูดง่ายๆก็คือกษัตริย์ ที่ต้องปกครองกษัตริย์ที่ต้องดูแลนะคะคือมันเหนื่อยแหละมันหนักแหละแต่ว่ายังไงก็ต้องไปต่อทิ้งไม่ได้นะคะคล้ายๆกับว่าสวมหัวโขนแล้วยังไงก็ต้องไปนะคำแนะนำโดยภาพรวมประมาณนี้นะคะว่าเหนื่อยหน่อยแต่ทุกอย่างที่เหนื่อยที่ลงทุนไม่สูญเปล่าแน่นอนมันกำลังถูกตัดสินอยู่แล้วกุ้งก็มองว่าการตัดสินอันเนี้ยค่ะมันเป็นไปในทิศทางที่ดีแหละนะเพราะมันก็ขึ้นเป็นตาชั่งอยู่เหมือนกันเลยตาชั่งขึ้นเป็นรูปตาชั่งตรงกับสัญลักษณ์ของราศีคุณนะคะสัญลักษณ์ของความยุติธรรมสิ่งที่คุณทำไม่สูญเปล่าแน่นอนยังไงมันต้องตอบสนองหรือว่าคืนให้คุณอย่างยุติธรรมเช่นกันถ้าคุณทำดีนะมันก็จะคืนด้วย เรื่องราวดีๆแน่นอน นะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคมนะคะอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะคะจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ